อ้าวเตรียมเอาออกมาแกะ แกะแล้วกินได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำเท่าไหร่ โอเคฮะ น้ำเหมือนมันเพิ่มหรือว่าระดับน้ำมันเปลี่ยนเฉยๆไม่มีผล10 นาทีไม่มีผลนะครับ อันนี้เราจะ มีกรรไกรไหมครับ
แกะ มีค่ะ
มาตัด ตอนแรกนึกว่ามันเป็นซี่ๆแสดงว่ามันทำไว้เนี่ยสำหรับการ แกะยากอยู่แล้วเนาะ เราจะเทลงไปสักเท่าไหร่ดี ตัดนะคะ เทเท่าไหร่ดี หนูเทเองไหม เทไหม
เทห้า
ให้หนูเทไหม
พ่อ
เดี๋ยวพ่อเทเอง
เทห้าเหรอ
เทเท่าไหร่ครับ
เทห้า
ว้าวลงไป4พอยัง
แล้ว
อุ้ย มันมีความรู้สึกว่าเหมือน พอลงไปอ่ะมัน มาโอ้ย มันแตกเลยอ่ะ เดี๋ยวขอจับ ดังแป๊กๆเลยอ่ะ แตกเลยครับ เดี๋ยวนะ
ทำไมแตกค่ะ
นี่แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นนะ ขนาดของมันน่ะใหญ่มันอาจจะใหญ่เพราะน้ำนะเราไม่รู้นะแต่มันเหมือนมันใหญ่ขึ้นจริงๆตอนเนี้ย สงสัยเราต้องเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้แล้วแหละ
อุ้ยมีเม็ดขึ้นด้วย
นั่นเห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือขนาดนี้นะ เราใส่ลงไปอีกได้ไหม
ได้
อยากรู้ <laughs> พ่ออยากรู้กันแหละ
หนูก็อยากรู้
เอาพร้อม แต่กินได้ไหม
ไม่ได้
ตายเลยนะ อุ้ยแตกจังหวะ อีกสัก โอเคอีกสัก 4-5 เมตรแล้วเราจะมาดูว่ามันแตกเลยไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ได้ยินไหม โทรศัพท์เราจะพังไหมเนี่ย
อุ้ยแตกต้อง5 เมตรแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ นั่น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  โอ้โหแตกแล้วเหมือนมันมี ฟองอากาศด้วย
ใช่
แล้วบางอันก็เหมือนใหญ่ขึ้นนะ
ใช่
อันที่ไม่แตกอ่ะเหมือนใหญ่ขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาแตกแล้ว วาย แตกแล้ว
แล้วที่อันที่เป็น
โอ้โห มันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นได้ไงเอาแตก
แตก
เอาเราเข้าใจว่าพอใส่ไปแล้วมันจะบวมน้ำ หรือว่ามันกินน้ำด้วยความรวดเร็วเกินไป
ใช่ มันก็เลยแตก
โอ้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 เห็นลูกนี้ไหมทางซ้ายเห็นไหมซ้ายลูกล่างกับลูกบนเห็นไหมครับ ทางซ้ายของจอแต่ด้านล่างนะ ใครรู้ปรากฏการณ์นี้ช่วยบอกหน่อยนะครับ
ก็มอง
โหอยากใส่เข้าไปอีกได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้จริงแล้วเนี่ย มันจะแก้วระเบิดเปล่า เอาไงเนี่ยเอาพอูใส่นะ
ด ใช่ แล้ว
โอ้ยอุ้ยล่วงไปแตกเลยพอใส่ก็แตกเลยอะ ดูสิ
โอ้ใหญ่แล้ว
ไหนไหนไหน
ตรงกลางใหญ่แล้ว
อุ้ย ใช่ใช่ มันพองใหญ่
ใช่
แต่มันแตกอ่ะ
อืม
โห
อร่อย
อ้าปากก่อน มาดีๆก่อน
โอ้ โทรศัพท์ไปแล้วร้อนละจีเลย โอ้แตกหมดเลย อันนี้มันได้มาจากถุง
ขนม
ขนมอะไรครับ
เดี๋ยวให้ดู
โอ้แม่วางถ้วยมะม่วงบินเลย มีปิ่มเลยปิ่มเลย
ปัน
เดี๋ยวนี่เกือบแล้ว ขนมอะไรอ่ะ โอ้ โอ้อ้าวขอดูได้ไหมอ่ะได้ไหมยี่ห้อนี้ นี่เป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหโอ้แหลกแหลกแหลก เอาใครทราบปรากฏการณ์นี้นะครับช่วยตอบหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปดูตอนสุดท้ายว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ขอพักเครื่องก่อน
ใหญ่มา